สวัสดีครับผมผมผมช่างหยัดนะครับ หรือว่าช่างหยัดศรีสะเกษหรือช่างหยัด NSR นะครับ ก็เพื่อนๆถามว่า ลูกสูบถ้ามัน หลวมขนาดนี้มันถือว่าหลวมไหมนะเดี๋ยวผมโยกให้ดู มือหนึ่งผม จับกล้องมือหนึ่งโยกลูกสูบอาจจะ ไม่ชัดนะครับ ถ้าหลวมขนาดนี้ถือว่าหลวมนะครับ ถือว่าหลวมเราเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนเลยนะครับ อ่าโอเคครับ ก็ เวลา เราใช้งานมันจะมีมีเสียงดังนะครับ ดังก๊อกๆนะครับโอเคกันนี้เป็น NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี นะครับ ก็ใช้ได้เกือบทุกรุ่นนะครับอันนี้ก็คือหลวมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ